จะพาไปกินเส้นเหมือนกัน
บะหมี่ผัดไทยหรืออะไร
ต่างชาติต้องนึกถึงอะไรคะ
ผัดไทยเหรอผัดไทย
ผัดไทยค่ะแล้วผัดไทยร้านนี้เปิดขายมา120กว่าปีคุณต๊อบ
โอ้โหแปลว่าเปิดมาข้ามรุ่นเลยใช่ไหม
ข้ามรุ่นรุ่นที่กำลังขายอยู่เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่5แล้วนะคะแต่ว่าความอร่อยยังเหมือน100กว่าปีที่ผ่านมาที่บรรพบุรุษเนี่ยขายเลยค่ะ
โอ้ ขนาดนั้นเลย
เส้นเนี่ยเหนียวนุ่มค่ะแล้วราคา25 บาทเท่านั้นกินได้อร่อยด้วยดูร้านนี้ดิคะโต๊ะเยอะมากนะคะแล้วการผัดของเขานะคะเขาใช้เตาฟืนในการผัด
อะไรมันจะเหมือนมา 100 กว่าปีเลยเหรอ อ๋ออันนี้เชื่อได้เชื่อได้
ก็จะได้ความหอม
กรรมวิธีการผลิต
กับควันนะคะของเตาฟืนนี่แหละค่ะ
อืม
นอกจากผัดไทยร้านนี้ก็ยังมีขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้มจืดสูตรโบราณให้ลิ้มลองด้วยแต่ที่จะเชิญชวนไปรับประทานคือผัดไทยวัดท้องคุ้งค่ะที่ผัดด้วยเตาฟืนนะคะจะได้เส้นที่เหนียวนุ่มรสชาติอร่อยนะคะ เขาผัดด้วยใช้กระทะเรียกว่ากระทะใบบัวไหมคะอันนี้
อืม
ครั้งหนึ่งที่จะผัดเนี่ยนะคะผัดประมาณ10 จานค่ะ
ครับ
วิธีการผัดของเขานะคะ บอกว่าต้องเร่งไฟก่อนเติมเชื้อฟืนเมื่อต้องการไฟแรงค่ะจะมีควันน้อยๆทำให้รสชาติเนี่ยหอมนะคะกลิ่นก็มาเลยอร่อยถูกปากด้วยนะคะเจ้าของร้านผัดไทยคุณปัทมาค่ะเล่าให้ฟังว่ากระบวนการวิธีอย่างที่บอกไปมีมากว่า100 กว่าปีแล้วค่ะ
100 กว่าปีค่ะอ๋อตั้งแต่รุ่นชวดอ่ะ เราก็ไม่รู้จัก <laughs> รุ่นมาทานแล้วก็มาต่อจากแม่ แม่แล้วก็มาเรา ใครมาอ่างทองก็เชิญชวนมาเที่ยวได้นะคะแล้วมาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านผัดไทยวัดทองคุ้งอะค่ะ อยู่ถนนสายอยุธยาป่าโมกอะค่ะ เลี้ยวรถเข้ามาในวัดเลยแล้วก็จอดรถไว้ใต้ต้นโพแล้วก็เดินขึ้นมาอีกหน่อยก็เจอร้านแล้วค่ะร้านจะอยู่ติดกับวัดท้องคุ้งค่ะ จุดเด่นของร้านเราคือใช้เตาฟืนมันจะมีกลิ่นหอมของฟืนนะคะ
นึกถึงตำนานผัดไทยสุดยอดความอร่อยไปที่อ่างทองนะคะและต้องนึกถึงร้านนี้นะคะราคาเห็นเนี่ย25 บาทเท่านั้นอยากจะพิเศษก็30 บาทขอใส่ไข่หน่อยก็เพิ่มมา40 บาทค่ะนอกจากผัดไทยก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำต้มจืดทั้งน้ำทั้งแห้งราคา25 บาทเหมือนกันร้านนี้เปิดขายทุกวันเลยค่ะตั้งแต่เวลา8 โมงเช้าถึงบ่าย 2นะคะ
ดูสิฮะออกมาก็น่าชิมนะ
เอาไป100 เดียวทานได้4 อย่าง
ผัดไทยเนี่ยยิ่งกระทะเหล็กแบบนี้นะเวลาผัดไปผัดมามันจะได้
เคาะหน่อยนะเคาะกระทะหน่อย
อ๋อประกายไฟพรึบพรับเลยแล้วมันก็จะได้กลิ่นของกระทะด้วยนะกลิ่นเหมือนกระทะไหม้อ่ะเคยกินข้าวผัดหรือกินผัดไทยไหม
ค่ะ เคยเหมือนเรากินคั่วไก่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
กินกับทอดแบบผัดแบบไฟแรงๆนะโอ้โหท่านผู้ชมครับผัดไทยเนี่ยอร่อยจริงๆยิ่งได้กลิ่นเตาค
หิวเลยค่ะ คุณตอบได้กลิ่นหรือยังคะ
วันฟืนนะ กลิ่นลอยมาทะลุจอนะฮะ เอาล่ะท่านผู้ชมครับพาไปที่นครราชสีมา
ค่ะ
ที่นี่เขาขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อเป็นแบบพรีเมียมทำจากเนื้อวากิว
โอ้
แล้วเสน่ห์ที่ดึงดูดลูกค้าอย่างหนึ่งที่เขาหยิบมาเป็นกลเม็ดเคล็ดลับนะแล้วก็คือคนขายแต่งชุดไทยคนขายคนเสิร์ฟเนี่ยนะครับนี่คือร้านชามสุกนี่จ้ามาแบบเปิดโบราณสมัยรัชกาลที่5เลยนะครับชุดไทยนิยม
ย ค่ะ เหมือนมาทานเนื้อวากิวอยู่ที่บ้านเลยนะคะ
นี่ฮะโบกมือ bye bye แล้วก็มีทำเลแบบที่ทำแบบออกไทยๆนะครับ
บ้านแบบสีขาวๆนะคะร้านอาหารนี้
นี่ มาดูกันหน่อยเข้ามาในร้านมีเมนูอะไรบ้าง
ค่ะ
ผัดกะเพรา นะครับนี่ก็เด่นนะไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับก็เด่นร้านนี้ครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ธรรมดาเพราะว่าร้านเขาใช้เนื้อที่เป็นวัตถุดิบคัดสรรพิเศษมาประกอบเมนูจนทำให้ลูกค้าติดอกติดใจแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนพร้อมกับบรรยากาศ ร้านพนักงานจะแต่งชุดไทยออกแนววินเทจมาเสิร์ฟให้นี่ เจ้าของไอเดียครับก็คือคุณนกและคุณโบ นี่เล่าให้ฟังว่าร้านนี้ชื่อว่าชามสุก
ค่ะ
เริ่มจากที่เจ้าตัวเนี่ยชอบกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ชอบกินกะเพราเป็นอย่างมากหลงไหลเนื้อวากิวก็ลองผิดลองถูก้ทำกัน2คนกับสามีฮะทำอาหารให้ได้รสชาติที่ชื่นชอบในเวลาช่วงที่เกิดโควิด
โอ
เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยว่าที่ไปที่มาผลลัพธ์ออกมาแล้วเป็นอย่างไร
ความเป็นไปเป็นมานะคะของชามสุกนะคะ เกิดจากความชอบของน้องเองนะคะ ที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวรสนี้แล้วก็กะเพรารสนี้นะคะ ก็เลยอยาก present ในความเป็นชามสุกออกมา ในเวอร์ชั่นที่ของนกชอบเองนะคะ และอีกอย่างคือนกเป็นคนชอบทานเนื้อวากิวมากๆค่ะ พอเราชอบทานเนื้อวากิวและชอบทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กะเพราเรารู้สึกว่าพอเอามาทำเป็นกะเพรากับก๋วยเตี๋ยวในรสชาติในเวอร์ชั่นของเราแล้ว รู้สึกว่าเป็นรสชาติที่อร่อยมากค่ะ เราเริ่มฝึกทำกันเองเลยค่ะในช่วงโควิด ใช้เวลาเกือบ1 ปีเลยค่ะที่จะเปิดร้านได้ เพราะว่าเราต้องหารสชาติที่อร่อยที่สุดเพื่อจะมาขายให้ลูกค้าให้ได้นะคะ ว่ารสไหนที่เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด กว่าจะได้ขายก็คือใช้เวลา1 ปีเลยค่ะ ถ้ามาชามสุกแนะนำ signature เลยค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวใบพายแชมเปี้ยนนะคะ เป็นเนื้อที่เรานำเข้ามาค่ะ มีเมนูข้าวกะเพราค่ะกะเพราเนื้อวากิวก็เป็นเมนูที่ขายดีเหมือนกัน รสชาติของชามสุกนะคะ น้ำซุปของชามสุกจะเป็น base น้ำซุปหมูนะคะ ที่ผ่านการตุ๋นมาตลอดทั้งคืนทั้งหมด 12 ชั่วโมงขั้นต่ำค่ะ แล้วก็จะเป็นรสชาติที่ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่สามารถทานได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ปรุงให้
นี่แหละครับแหมหนึ่งในเจ้าของร้านนะครับก็ตั้งใจ
ค่ะ
เล่ากรรมวิธีดูซิไข่ดาวสิคุณอามของโปรดคุณอามใช่ไหม
เนี่ยไข่ดาวดิฉันอยากทานแบบนี้เลยค่ะผัดกะเพราเนื้อสับนะคะไข่ดาวอันนี้โหเนื้อวากิวไหมคะนี้
กะเพรา โอ้ดูเนื้อสิ นะ ใช่ใช่
แล้วก็ไข่เจียวแบบไข่ข้นหน่อยอะค่ะ
คือเนื้อวากิวเขาเนี่ยเพิ่มเติมจากที่ เจ้าของร้านเล่าให้ฟังไปนะครับว่าเนื้อวากิวเนี่ยคัดสรรเป็นเนื้อพรีเมียม
ค่ะ
เนื้อพรีเมียมทั้งเนื้อออสเตรเลียและเนื้อวากิวจากญี่ปุ่นที่นำเข้ามา
โอ้
เป็นเนื้อที่ได้รางวัลแชมเปี้ยนการันตีนะครับนำเข้าจากต่างประเทศส่วนน้ำซุปนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ดึงดูดลูกค้า
คล้ายๆก๋วย
ผ่าน